สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเสือหลงสามเล่าในวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาครับก็วันนี้ผมมีข่าวอยู่สองประเด็นนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องกับผู้ฟังไปนะครับประเด็นแรกก็เราไปที่กะเหรี่ยงนะครับฐานกะเหรี่ยงกองพลที่หกนะครับเป็นกะเหรี่ยง KNU ขึ้นไปยึดฐานทัพของกองทัพมินอ่องที่เข้ามาปักหลักในพื้นที่กะเหรี่ยงนะครับก็ได้ถูกยึดไปนะครับ ฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยงที่ได้ขึ้นไปโจมตีกองทัพลูกน้องมินอ่องนะครับทำให้ฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยงขึ้นไปบุกฐานใหญ่ของกองทัพมินอ่องแห่งหนึ่งที่ติดกับเมียวดีนะครับเพราะว่าในพื้นที่เมียวดีที่จะมุ่งหน้าเข้ามาในพื้นที่วาเล่นะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้เสริมทัพเข้ามาในพื้นที่วาเล่กำลังมุ่งหน้าเข้ามาเป็นสองสามสัปดาห์แล้วนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่จะพยายามวางแผนเข้ามาปักหลักในพื้นที่ของกองกำลังกะเหรี่ยงเกาะชูเลและในพื้นที่กะเหรี่ยงของพลที่หกของกะเหรี่ยง KNU สหภาพแห่งชาตินะครับก็ได้เกิดการปะทะกันอย่างหนักนะครับทำให้ฝ่ายลูกน้องมินอ่องมีการสูญเสียและเริ่มตายเป็นจำนวนมากนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องที่มีกำลังเหนือกว่านะครับก็ได้ใช้ทางเฮลิคอปเตอร์ได้ภาคพื้นดินและทางขบวนรถเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องนั้นพยายามจะให้ยึดฐานทัพของกองกำลังกะเหรี่ยง KNU และกะเหรี่ยงกอซูเลในพื้นที่ของวาเล่ให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ว่ามาเช้าวันนี้นะครับก็ได้เจอกองกำลังกะเหรี่ยง KNU ขึ้นไปยึดฐานทัพของกองทัพมินอ่องได้หนึ่งฐานเป็นฐานใหญ่ที่ได้ปักหลักทางมุ่งหน้าเข้าไปเมียวดีนะครับกองกำลังกะเหรี่ยง KNU นะครับไม่มีรายงานมาว่าเรื่องของการเสียชีวิตได้บาดเจ็บนะครับไม่มีนะครับวันนี้เพราะว่าฝ่ายกองกะเหรี่ยง KNU ที่ได้บุกลุกขึ้นไปตั้งแต่ตีสองนะครับที่จะเข้าไปเชื่อมโจมตีกองทัพลูกน้องมินอ่องที่ปักหลักในพื้นที่ของกะเหรี่ยง KNU ที่เป็นกะเหรี่ยงกอชูเลนะครับในพื้นที่กะเหรี่ยงกอชูเลก็มีกำลังพลเป็นจำนวนมากเช่นกันนะครับเพราะว่าได้ร่วมกองกำลังหลายๆกองกำลังที่เป็นกองกำลังปักผมนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ หรือกองกำลังปกป้องพี่น้องประชาชนและกองกำลังงูจงอางที่เข้าไปซุ่มโจมตีขึ้นไปบุกฐานทัพฐานใหญ่ของกองทัพนินอ่องนะครับก็ถูกรบไปเช้าวันนี้นะครับเพราะว่าในเวลาตีห้าก็ลบไปเรียบร้อยนะครับกองทัพนินออกที่ได้เสียอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารและทางเครื่องใช้ถอยในการทหารเป็นจำนวนมากนะครับแต่กองทัพมินอ่องก็ไม่พอใจนะครับเลยเสริมเฮลิคอปเตอร์เข้ามาถึงระเบิดซ้ำเป็นจำนวนมากในพื้นที่เกาะชูแลนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามพื้นที่ต่างๆที่จะเข้ามาสู่ในพื้นที่เกาะชูเลและมุ่งหน้าเข้าไปทางอำเภอโพธิ์พระจังหวัดตากนะครับก็ได้มีการเสริมขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่กะเหรี่ยงเกาะซูเลก็เลยตื่นตระหนกตกใจและพากันหนีออกจากพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่ากะเหรี่ยงเกาะซูเลได้เข้าซุ่มโจมตีกองทัพลูกน้องเมียนอ่องที่เข้ามาปักหลักตามเนินเขาต่างๆและมีการทิ้งระเบิดเป็นระยะระยะและมีทางยิงปืนใหญ่มาทางไกลตกในหุบเขาต่างๆที่กองกำลังกะเหรี่ยงเกาะซูเลหรือกองกำลังกะเหรี่ยง KNU ปฏิบัติหน้าที่ได้ประจำการอยู่นะครับทำให้กะเหรี่ยง KNU ที่ได้ปฏิบัติตามพื้นที่และเนินเขาต่างๆต้องได้มีการแยกกลุ่มกันคอยระมัดระวังเรื่องของการยิงปืนใหญ่ของกองทัพเนียนอ่องยิงมาทางเมียวดีและที่ติดกับเขตรัฐฉานนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ใช้เฮลิคอปเตอร์มาลาดตระเวนตามพื้นที่ของกะเหรี่ยงเกาะซูเลในเวลาประมาณตีสี่สามสิบนาทีได้นะครับก็วนไปวนมาประมาณสิบห้ารอบได้นะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องมีการทิ้งระเบิดลงเป็นระยะระยะนะครับและฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยงกะจูเลที่ได้ปฏิบัติตามพื้นที่ต่างๆนะครับก็ได้ประสานงานกันให้เล็งเป้าไปที่เฮลิคอปเตอร์ที่มีการมาทิ้งระเบิดตามพื้นที่ของกะเหรี่ยงกะจูเลหรือกะเหรี่ยงกองพลที่หกของกะเหรี่ยง KNU นะครับเรามาในพื้นที่ของภาคใต้นะครับก็ได้มีกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนจาก พี ที เอฟ บี ดี เอฟ และ เค เอ็น ดี เอฟ ที่ได้ท่ากับกองทัพมินอ่องที่ได้บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน พี ที เอฟ นะครับในเวลาประมาณตีจีนะครับก็ได้มีกองกำลังรัฐกะเหรี่ยงกองพลที่หกนะครับหรือกะเหรี่ยง KNU นะครับก็ก็มีการทิ้งระเบิดลงในพื้นที่ของภาคใต้และในพื้นที่เจนโอนะครับทำให้ฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนต้องได้ประทะและกระหน่ำยิงอย่างหนักนะครับและฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ขนเรือยากขึ้นมาตามแม่น้ำอิดาบดีกำลังทหารประมาณสิบห้าลำได้นะครับที่ได้มุ่งหน้าเข้ามาในแม่น้ำอิดาบดีที่จะเข้ามาจู่โจมตีกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเรเมียวนะครับมาสู่ในพื้นที่มงยาก็จะขึ้นมาทางโอนะครับเพราะว่าฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน พี ดี เอฟ ทับข่าวได้ไปรอซุ่มโจมตีริมแม่น้ำอิดาบดีกันเป็นจำนวนมากนะครับพี่น้องประชาชนที่พักอาศัยในพื้นที่ก็ตื่นตระหนกตกใจและพากันหนีลงไปตามแม่น้ำและลงไปทางมาเลนะครับแต่ว่าฝ่ายกองทัพหมื่นอ่องที่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ก็มาทิ้งริมแม่น้ำอิดาบดีประมาณสิบรอบได้นะครับที่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับที่เป็นนักรบของทางอากาศทางลูกน้องมินอ่องเข้ามาประจำการในพื้นที่ใช่เลยอากาศยานทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องตามพื้นที่ริมแม่น้ำอิดาบดีนะครับแต่กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็อาศัยจังหวะตามทางบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ริมแม่น้ำอิดาบดีได้ยิงกระหน่ำใส่เรือยักษ์ของกองทัพลูกน้องมินอ่องที่กำลังเสริมทหารขึ้นมาในพื้นที่แม่น้ำอิดาบดีนะครับทำให้เรือยักษ์ของกองทัพมินอ่องเข้ามาในพื้นที่แม่น้ำอิดาบดีสองลำไล่จมหายไปตามแม่น้ำและพร้อมทางทหารประมาณสามถึงสี่สิบนายได้นะครับทำให้ ลูกน้องมินออนไลน์ที่ได้ล้มตายในแม่น้ำอิราบดีและทั้งได้รับบาดเจ็บนะครับในเวลาตีห้าเลยประมาณได้มีกองทัพเรือของลูกน้องมินอ่องขับเพิ่มขึ้นอีกสิบกว่าลำขึ้นมาในแม่น้ำอิราบดีนะครับก็ได้ถูกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ได้รอซุ่มโจมตีริมแม่น้ำอิราบดีกำลังทหารสามร้อยกว่านายที่ได้ซุ่มโจมตีเรือยักษ์ของกองทัพมินอ่องที่ได้ติดอาวุธปืนใหญ่และปืนใหญ่หลายกระบอกในหัวเรือนะครับที่ได้ยิงออกมาจากน้ำอิราบดีและเข้าสู่ผังริมแม่น้ำอิราบดีและหมู่บ้านต่อๆนางและในหย่องจินเตและในหย่องอากงเลียนะครับก็ลงไปทางเยนเยคองเยนะครับเพราะว่าในพื้นที่ดังกล่าวที่มีตามพื้นที่ของอิราบดีก็เป็นหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนที่ติดติดกับริมแม่น้ำนะครับก็มีกองกำลังปกป้องพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากที่เราทุ่มโจมตีริมแม่น้ำนะครับก็ได้จับภาพของเรือยักษ์ของกองทัพมีนอ่องที่ได้กำลังเดินเข้ามาในพื้นที่นะครับก็ได้ถูกนำยิงและซุ่มยิงอย่างต่อเนื่องนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่มุ่งหน้าออกมาในพื้นที่ของมาดาเลนะครับเข้ามาสู่ในพื้นที่ของพัชกายที่จะเข้ามาสู่แม่น้ำอิดาบดีที่จะมุ่งหน้าขึ้นไปทางราชานไปทางประเทศจีนและเข้าไปในพื้นที่ของบ้าแดง ยู ดับเบิลยู เอส เอ ที่ค้ายาเสพติดที่ผิดกฎหมายระดับโลกนะครับก็มีการเสริมทัพเข้าไปให้ของ ยู ดับเบิลยู เอส เอ และมีการเสริมจึงผิดกฎหมายให้กองกำลัง ยู ดับเบิลยู เอส เอ ของรัฐฉานในพื้นที่รัฐฉานที่ติดกับประเทศจีนนะครับเพราะเป็นภาคตะวันออกของรัฐฉานนะครับที่อาศัยของ ยู ดับเบิลยู เอส เอ บ้าแดงนะครับเพราะว่ากองทัพมินอ่องที่ได้ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามเรือในแม่น้ำอิราบดีที่จะไปส่งสิ่งของต่างๆเข้าไปสู่ภาคเหนือของรัฐฉานและติดกับประเทศจีนนะครับก็มีการวางแผนส่งสิ่งของที่มีค่าและมีอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารเป็นจำนวนมากในพื้นที่ก็มีพี่น้องประชาชนรายงานมาว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ไล่ขนเรือยักษ์มาในแม่น้ำอิราบดีที่จะเข้าไปสู่ภาคเหนือของรัฐฉานนะครับก็ได้มีการรายงานมาว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้จับพี่น้องประชาชน สามถึงสี่ คนได้นะครับมาเป็นโรคมนุษย์แทนในเรือนะครับก็มีการบังคับพี่น้องประชาชนที่หล่นจับกลุ่มไปมาอยู่ข้างนอกและมาให้พี่น้องประชาชนที่ถูกจับกลุ่มมาสี่คนยืนหัวเรืออยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนี่ครับการกระทำของกองทัพลูกน้องเมียนอ่องทำกับพี่น้องประชาชนที่ไม่มีความผิดนะครับจับมาเป็นประกันและรั้วมนุษย์อยู่ตลอดเวลานะครับและในเวลาผ่านมาตีห้าสามสิบแปดนาทีนะครับก็ได้มีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพลูกน้องเมียนอ่องมาลาดตระเวนตามพื้นที่และมีการทิ้งระเบิดลงเป็นระยะระยะและมีการข่มขู่ ทางปืนกลยิงลงมาริมแม่น้ำอิดาบดีอย่างมั่วซั่วและทั่วไปในพื้นที่ต่างๆนะครับทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ต้องได้หวาดกลัวกันเป็นจำนวนมากนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ริมแม่น้ำอิดาบดีก็ได้อพยพออกจากพื้นที่เรียบร้อยนะครับกลุ่มกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ที่เข้ามาเสริมในพื้นที่อิดาบดีที่จะมาซุ่มโจมตีกองทัพลูกน้องมินอ่องที่กำลังขนเรือยากออกมาทางมาเลนะครับก็ได้มีการนัดหมายกันไว้เป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้หยุดการเดินทางไปภาคเหนือก่อนนะครับเพราะว่าได้ถูกเรือจมหายไปในแม่น้ำอีกสองลำและทหารเป็นจำนวนมากนะครับฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ได้รับบาดเจ็บอีกสามนายนะครับเพราะว่าได้โดนปืนกลของกองทัพลูกน้องมินอ่องยิงลงมาทางอากาศนะครับได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยนะครับไม่น่าเป็นห่วงเท่าใดนะครับ ครับสำหรับสถานการณ์การรบกันในพื้นที่เช้าวันนี้นะครับผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกๆท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสำหรับข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกๆท่านครับ